ถ่ายภาพผู้โชคดีค่ะจากทางเนสกาแฟค่ะ
เห็นไหมล่ะพี่หนุ่มแม่ฝั่งนี้แม่บอกพี่น้อง
เชิญนะคะผู้ช่วยค่ะ VIP 5ท่านค่ะ นั่งได้เลยค่ะนั่งได้เลยค่ะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ คิวต่อไปค่ะเป็นข้าวตาไก่แจ้งข้าวหอมมะลิ100% VIP 5ท่านค่ะ standby ได้เลยนะคะ คิวต่อไปจะเป็นคิวของข้าวตาไก่แจ้งข้าวหอมมะลิ100% VIP 5ท่านค่ะ กดไลค์กันหน่อยขอบคุณค่ะ ต่อไปคิวของข้าวตาไก่แจ้งข้าวหอมมะลิ100% VIP 5ท่านเรียนเชิญเลยค่ะ VIP 5ท่านค่ะ นั่งได้เลยค่ะนั่งได้เลยค่ะ คิวต่อไปค่ะเป็นข้าวตาไก่แจ้งข้าวหอมมะลิ100% VIP 5ท่านค่ะ standby ได้เลยนะคะ คิวต่อไปจะเป็นคิวของข้าวตาไก่แจ้งข้าวหอมมะลิ100% VIP 5ท่านค่ะ กดไลค์กันหน่อยขอบคุณค่ะ ต่อไปคิวของข้าวตาไก่
นะคะต่อจากลาซาด้าก็จะเป็นจากทาวนะคะดีคอเต้ค่ะเตรียมตัวให้พร้อมด้วยนะคะ
แม่จ๋ายังไม่ถ่ายรูปนะสนใจหนูก่อน แม่จ๋ามองกล้องกลางนะครับยิ้มนะคะแม่
โอเคค่ะนะคะช็อตต่อไปค่ะจากทางพี่พ่อแจ้งนะคะแล้วก็ช็อตสุดท้ายจะเป็นของทางจุฬาภรณ์เตรียมตัวให้พร้อมด้วยค่ะ
อีกหนึ่งรูปค่ะ1 2 3ขอบคุณค่ะ ถัดไปเป็นช็อตที่ 8 จากนมเปรี้ยวดัชมิลค่ะ มองกล้องหลักของเรามองกล้องใหญ่นะคะ ยิ้มเป็นช็อตที่ 9 ค่ะ จากนมเปรี้ยวดัชมิลค่ะ มีกองเชียร์ด้วยนะคะด้านข้าง ไม่รู้ว่าเชียร์หรืออิจฉา อิจฉา อ่ะโอเคยิ้มสวยๆ1 2 3อีกหนึ่งรูปนะคะ1 2 3โอเคขอบคุณค่ะต่อไปเป็นช็อตที่10ค่ะจากนมเปรี้ยวดัชมิลค่ะ